สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออ้วนนะครับ วัดโคกกระโดนนะครับ นครสวรรค์นะครับ นะครับ ปี 40 นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ 2540 เนาะ 19 เมษายนนะครับ 2540 นะครับ อันนี้เอามาลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครมีนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญสวยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเนาะ ชัดแจ๋ว นี่ อยู่ตรงห่วงนะครับ เนี่ย ห่วงเห็นไหม ราคาไม่ทราบนะครับ ราคายังไม่ทราบนะครับ อาจจะมีคนเล่นหรือไม่นะครับ อาจจะมีคนเล่นหรือไม่ เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเหรียญท่านเป็นเหรียญที่สวยนะครับ นี่ครับ นะครับ อันนี้เอามาลงให้นะครับ เผื่อมีคนไป search ใน YouTube search หานะครับ อยากรู้ว่าเหรียญนี้นะครับ เผื่อมีเหรียญคล้ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้เอามาลงให้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับ ไม่ใช่เหรียญเก๊นะครับ ต่อฮอนกฮูกนะครับ ต่อโค้ดฮอนกฮูกตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นฮอนกฮูกนะครับ เห็นไหม เห็นเนาะ นี่ ชัดแจ๋วเนาะ นะครับ ก็เอามาลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ